คือ เรื่องมันเริ่มจากเสียงปืนที่ดังขึ้นที่ชายแดนเลยนะครับ แล้วก็มีทหารไทยนายหนึ่งได้รับบาดเจ็บ จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ออกมาตอบโต้เอ่อค่อนข้างดุเดือดเลย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณเนิน สี่หกเก้า ที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเอ่อเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็ก ๆ ที่ชายแดนเนี่ย มันสะท้อนภาพใหญ่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเรามองแบบผิวเผินมากๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเหตุปะทะกันทั่วไป แต่พอเรามาลงลึกในรายละเอียด ทั้งเอ่อสถานที่เกิดเหตุคำพูดที่แต่ละฝ่ายเลือกใช้ แล้วก็ท่าทีที่แสดงออกมาเนี่ย มันทำให้เราต้องตั้งคำถามสำคัญเลยนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่ความผิดพลาด หรือจริง ๆ แล้วมันคือการส่งสารซ่านบางอย่างถึงกัน ซึ่งการหาคำตอบนี่แหละค่ะ คือภารกิจของเราในการคุยกันวันนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากตัวข้อมูลกันเลยดีกว่า จากแหล่งข่าวที่เราได้มาเนี่ย เขาบอกว่าเหตุเกิดที่เนิน สี่หกเก้า จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็เอ่อเป็นทหารกัมพูชายิงปืนข้ามมาทำให้ทหารไทยเราบาดเจ็บ คือแค่ชื่อเนิน สี่หกเก้า นี่ก็ อืม ฟังดูไม่เหมือนชื่อหมู่ก้าน หรือสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรหัสทางทหารมาก ๆ ผมเลยอดคิดไม่ได้ว่า นี่คงไม่ใช่พื้นที่ชายแดนธรรมดาทั่วไปแน่ ๆ แต่น่าจะเป็นจุดที่มีความสำคัญอะไรบางอย่าง ที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจับตาดูกันอยู่
เป็นข้อสังเกตที่โอ้โห เฉียบมากเลยค่ะ โดยทั่วไปแล้วชื่อรหัสที่เป็นตัวเลขแบบนี้นะคะ มักจะใช้เรียกพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ในวงการทหาร อาจจะเป็นเนินที่สูงข่มสามารถใช้ตรวจการได้ไกล หรือเป็นจุดที่ควบคุมเส้นทางสำคัญในบริเวณนั้น การที่การปะทะมันเกิดขึ้นที่นี่เนี่ย มันยกระดับความหมายของเหตุการณ์ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่กระสุนพลาด แต่มันคือการปะทะกันในพื้นที่ยุทธศาสตร์ ซึ่งเออมันทำให้ทั้งสองฝ่ายตีความเจตนาของกันและกันซับซ้อนขึ้นไปอีก
และที่สำคัญเลยนะครับ ข้อมูลยังบอกด้วยว่ากองทัพบกเนี่ยรายงานด่วนถึงนายกรัฐมนตรีโดยตรงเลย การที่ไม่จบในระดับผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ แต่มันวิ่งตรงถึงผู้นำประเทศทันที มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องนี้มัน อืม ใหญ่กว่าที่เราคิด
ถูกต้องค่ะ มันคือสัญญาณเลยว่ากลไกความมั่นคงระดับสูงสุดของประเทศเนี่ย ถูกเปิดใช้งานแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องที่แบบผู้การในพื้นที่จะโทรคุยกันแล้วจบได้ แต่มันถูกประเมินแล้วว่ามีนัยต่อความมั่นคงของชาติ และอาจต้องการการตัดสินใจในระดับนโยบายหรือทางการทูต ซึ่งก็นำเราไปสู่จุดที่เรื่องราวเริ่ม
ซับซ้อนขึ้น
ใช่ค่ะ ซับซ้อนขึ้นทันทีเลย นั่นก็คือคำชี้แจงจากฝั่งกัมพูชา
ใช่เลยครับ เพราะหลังจากเหตุการณ์ที่มันดูตึงเครียดขนาดนี้ ฝ่ายกัมพูชากลับบอกว่าทั้งหมดเป็นแค่อุบัติเหตุ ซึ่ง
เป็นคำที่ฟังดูง่ายนะครับ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมว่าไม่มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
สิ่งที่น่าสนใจคือในโลกการทูตเนี่ยคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันมันเกิดเป็นศัพท์เทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะคะ มันคือเครื่องมือในการลดระดับความรุนแรงหรือ de-escalation ที่ทรงพลังมาก การบอกว่าเป็นอุบัติเหตุคือการส่งสัญญาณว่าเราไม่มีเจตนาที่เป็นศัตรู มันคือความพยายามที่จะแยกเหตุการณ์ออกจากนโยบายของรัฐบาล คือ โยนความผิดไปให้ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น อุปกรณ์ขัดข้อง หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทหารชั้นผู้น้อยคนเดียว
โอ้โห ไม่เคยคิดในมุมนี้เลยครับ มันเหมือนเป็นแบบบัตรผ่านออกจากคุกทางการทูตเหรอครับ เป็นช่องทางให้ทั้งสองฝ่ายถอยออกมาได้ โดยไม่เสียหน้า ไม่ต้องตอบโต้กันให้บานปลาย
อืม ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือการเปิดประตูทิ้งไว้สำหรับการเจรจา แต่ปัญหาในกรณีนี้คือหลักฐานที่ปรากฏมันไม่ค่อยจะสอดคล้องกับคำว่าอุบัติเหตุเท่าไหร่ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการใช้อาวุธหนักตามที่ข้อมูลระบุมานะคะ
อืม ประเด็นนี้น่าคิดเหมือนกันนะ แต่ถ้าจะลองเล่นบทเป็นทนายแก้ต่างให้หน่อย มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า อาจจะเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ ที่เกิดจากความผิดพลาดซ้ำซ้อนของทหารระดับล่างๆ ในพื้นที่ ที่อาจจะตื่นตระหนก หรือเอ่อสื่อสารกันผิดพลาด จนนำไปสู่การใช้อาวุธหนัก โดยไม่ได้รับคำสั่งจากเบื้องบน คือมันเป็นไปได้เลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในทางทฤษฎีเนี่ยความผิดพลาดของมนุษย์มันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ในทางปฏิบัติการจะนำอาวุธหนักมาใช้งาน มันไม่ได้ง่ายเหมือนการลั่นไกปืนเล็กยาวส่วนตัวนะคะ มันต้องมีขั้นตอน มีทีมงาน มีสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน การจะเกิดอุบัติเหตุกับอาวุธประเภทนี้จนถึงขั้นยิงข้ามพรมแดนไปทำร้ายเพื่อนบ้านได้เนี่ย มันสะท้อนถึงปัญหาที่ใหญ่กว่าความผิดพลาดของคนคนเดียว มันอาจจะชี้ไปถึงการขาดวินัยอย่างรุนแรง หรือการควบคุมอาวุธที่หละหลวมมากๆในหน่วยนั้น ซึ่งไม่ว่าจะมองมุมไหน มันก็ยังเป็นความรับผิดชอบของกองทัพอยู่ดีค่ะ
แล้วดูเหมือนนายกรัฐมนตรีของไทยจะมองทะลุประเด็นนี้เหมือนกัน เพราะปฏิกิริยาที่ออกมาไม่ใช่แค่การไม่ยอมรับ แต่ข้อมูลใช้คำว่าเดือดจัดเลยทีเดียว ซึ่งมันสอดคล้องกับที่คุณบอกเลยว่า หลักฐานมันสวนทางกับคำกล่าวอ้าง
การแสดงอารมณ์ที่รุนแรงของผู้นำประเทศในลักษณะนี้นะคะ เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่ความรู้สึกส่วนตัว มันคือการส่งสารทางการเมืองที่คำนวณมาแล้วอย่างดี ว่าท่าทีของรัฐบาลต่อเรื่องนี้คืออะไร
สารที่ว่านี้เราเห็นได้ชัดเจนจากคำพูดที่ยกมาเลย นายกสวนกลับทันทีว่า ต่อให้เป็นอุบัติเหตุจริงตามที่อ้าง ก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ประโยคนี้คมมากเลยครับ คือตัดบทเลยว่าเกมอุบัติเหตุของคุณผมไม่เล่นด้วย และเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงกลับไปที่จุดเริ่มต้น จะเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น การที่ผู้นำประเทศแสดงท่าทีแข็งกร้าวขนาดนี้ มันสมเหตุสมผลมากขึ้นเมื่อเรารู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่ทหารคนหนึ่งเจ็บ แต่มันคือการล่วงละเมิดในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเนิน สี่หกเก้า ที่เราคุยกันไป การตอบโต้ที่รุนแรงจึงไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องทหารนายนั้น แต่เพื่อปกป้องอธิปไตยในจุดที่อ่อนไหว และเป็นการขีดเส้นแดงให้ชัดเจนว่า ห้ามเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
เหมือนการสร้างสิ่งที่เรียกว่าการป้องปราม หรือ deterrence เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยในอนาคต
ถูกต้องค่ะ มันคือการส่งสัญญาณไปยังอีกฝ่าย และก็ประชาคมโลกว่า ไทยเอาจริงเอาจังกับความมั่นคงตามแนวชายแดน และจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิด ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นมาว่า เส้นแบ่งระหว่างอุบัติเหตุกับการละเมิดอธิปไตย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ กระสุนที่ข้ามแดนมามันก็คือการล่วงล้ำเข้ามาในอธิปไตยของอีกชาติหนึ่งอยู่ดี
เนี่ยแหละครับหัวใจของความขัดแย้งเลยสินะครับ เรามีสองมุมมองที่กำลังปะทะกันอยู่ ฝ่ายหนึ่งพยายามจะบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราเสียใจ ขณะที่อีกฝ่ายตอบกลับว่า ไม่ว่าคุณจะควบคุมได้หรือไม่ได้ แต่ผลที่เกิดขึ้นคือคนของเราบาดเจ็บด้วยอาวุธร้ายแรง และคุณต้องรับผิดชอบ ไอ้คำว่าความรับผิดชอบที่นายกเรียกร้องเนี่ย ผมสงสัยว่ามันหมายถึงอะไรได้บ้างครับ มันมันคงไม่ใช่แค่เงินค่ารักษาพยาบาลแน่ๆ
แน่นอนค่ะ ในเวทีระหว่างประเทศคำว่าความรับผิดชอบมันครอบคลุมมากกว่านั้นเยอะมาก เราอาจจะแบ่งมันออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยคือ การสอบสวนหาความจริง ที่โปร่งใสและน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่การสอบสวนกันเองภายในแล้วมาบอกผล แต่ต้องเป็นกระบวนการที่ฝ่ายไทยยอมรับได้ อาจจะถึงขั้นต้องมีการตั้งคณะกรรมการร่วม หรืออนุญาตให้ผู้สังเกตการณ์จากไทยเข้าไปมีส่วนร่วม เพื่อตอบคำถามให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อ๋อ เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ ไม่ใช่การจงใจสร้างสถานการณ์แล้วมาอ้างว่าผิดพลาด
ใช่เลยค่ะ ส่วนที่ สอง ที่ตามมาคือการชดเชยเยียวยา ซึ่งก็รวมถึงค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่าเสียหายต่างๆ แต่ในมิติทางการทูตมันยังเป็นการแสดงความรับผิดชอบเชิงสัญลักษณ์ด้วย การชดเชยอย่างสมน้ำสมเนื้อ คือการยอมรับความผิด และให้เกียรติฝ่ายที่เสียหาย มันต่างจากการให้เงินเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เรื่องมันจบๆไป
และส่วนที่ สาม ล่ะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นคือการรับประกันว่าจะไม่เกิดเหตุซ้ำรอย นี่คือส่วนที่ยากและเป็นรูปธรรมที่สุด มันไม่ใช่แค่คำสัญญาปากเปล่า แต่ต้องมีมาตรการที่จับต้องได้ เช่นการทบทวนกฎการใช้กำลังหรือ rules of engagement ในพื้นที่ชายแดนร่วมกัน การสร้างช่องทางการสื่อสารสายตรงระหว่างผู้บังคับบัญชาระดับพื้นที่ เพื่อลดความเข้าใจผิด หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นมีข้อตกลงว่าจะไม่นำอาวุธหนักเข้ามาประจำการในระยะที่ใกล้ชายแดนเกินไป ในจุดที่อ่อนไหว
เปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง เพื่อฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่ใช่แค่การพูดว่าขอโทษแล้วก็แล้วกันไป ซึ่ง
เอ่อ มันสะท้อนถึงระดับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้ดีเลย
ถูกเพ่งเลยค่ะ การตอบสนองต่อข้อเรียกร้องเหล่านี้ จะเป็นตัวชี้วัดความจริงใจและความเคารพซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนบ้าน ถ้าความสัมพันธ์ดีก็อาจจะง่ายขึ้น แต่ถ้ามีความระแวงกันอยู่แล้ว การเรียกร้องความรับผิดชอบที่เป็นรูปธรรมแบบนี้ ก็จะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีก
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ จากข้อมูลข่าวสั้นๆ มันพาเราไปเห็นภาพที่ใหญ่กว่ามากเลยนะครับ จากเหตุปะทะที่เนิน สี่หกเก้า มันได้กลายเป็นการต่อสู้กันทางวาทกรรม ระหว่างคำว่าอุบัติเหตุ ที่พยายามจะลดระดับปัญหา กับคำว่าความรับผิดชอบที่ยืนกรานจะยกระดับมาตรฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขึ้นมา
ที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อจากเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว มีอีกประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะคะ ในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มีการใช้แฮชแท็กอย่างแฮชแท็กความมั่นคง แล้วก็แฮชแท็กละเมิดอธิปไตย นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้คนในสังคมที่ติดตามข่าวนี้ เขากำลังเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้เข้ากับความรู้สึกที่ใหญ่กว่านั้น คือเรื่องความปลอดภัยและเกียรติภูมิของชาติ นี่จึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง
จริงด้วยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารสองสามคนอีกต่อไปแล้ว
ดิฉันเลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ในโลกยุคใหม่ที่สงครามเต็มรูปแบบอาจจะไม่ใช่ทางเลือกแรก การตอบโต้ด้วยวาจาที่แข็งกร้าวของผู้นำประเทศเนี่ย มันมีความสำคัญแค่ไหนในการปกป้องอธิปไตย แล้วถ้าคำพูดอย่างเดียวยังไม่พอ อะไรคือขั้นตอนต่อไปที่ประเทศหนึ่งจะสามารถทำได้เพื่อยืนยันจุดยืนของตน โดยที่ไม่ทำให้สถานการณ์บานปลายจนควบคุมไม่ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกรัฐบาลบนโลกใบนี้ต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลาค่ะ